ธุรกิจ Droprich นะฮะหรือแอปพลิเคชัน Droprich เนี่ย ผมเองซึ่งเป็นทนายความเนี่ยก่อนที่จะให้แฟนเข้ามาทำธุรกิจนี้ร่วมกับ Droprich เนี่ยนะฮะ ทางผมเองก็มีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่อง ลูกความที่ทำผิดกับบริษัทขายตรง หลาย ๆ บริษัทมาแล้วนะฮะก็เลยมีความกังวล ก่อนเข้าทำเนี่ยก็ต้องตรวจสอบต้องเช็คว่า Droprich ได้ดำเนินการตามกฎหมายถูกต้องหรือไม่มีการจดทะเบียนบริษัทถูกต้องหรือไม่ จดอนุญาตการขายตรงถูกต้องหรือไม่นะครับ รวมทั้งการขออนุญาตต่างๆในการธุรกิจของ Droprich ซึ่งเช็คแล้ว ปรากฏว่า เป็นธุรกิจที่ถูกต้องตามกฎหมาย และเช็คกันง่ายๆเลยนะครับตัว Droprich เนี่ย ถ้าเราอยากรู้ว่าถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง ถ้ามี โทรศัพท์ iPhone ลองเอามาโหลดแอป Droprich ถ้าโหลดไม่ขึ้น แสดงว่า แอปนั้นเป็นแอปที่ไม่ถูกต้อง มันจะโหลดไม่ได้เลย นะฮะถ้าโหลดแล้วขึ้น แอปพลิเคชันทุกแอปที่โหลดจาก iPhone แล้วขึ้นมา เป็นแอปที่ถูกต้องตามกฎหมายอย่างแน่นอนครับ ขอบคุณมากครับ
เยี่ยมยอดขอบคุณมากครับพี่ยอด เห็นไหมครับ วางใจและไว้ใจในแอปพลิเคชัน Droprich ได้เลยนะครับ